เราอย่าไปคิดที่จะเอาคนทุกคนมาเป็นสมาชิกมันไม่เหมาะ มันบางคนก็มันไม่เหมาะไม่เหมาะก็คือไม่เหมาะ ผมเคยเปรียบเปยอยู่เสมอว่าอย่าเอาไม้ผุกๆมาแกะสลักมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาไม้ผุกๆมาแกะสลักให้มันมีค่าแกะไปแกะมาเดี๋ยวมีดก็ถูกมือตัวเอง ก็เปรียบเหมือนเอาคนที่มันไม่ใช่มาแล้วก็ไม่ให้เราออกค่าโค้ดให้มาซื้อสินค้าเอาสินค้าไปก่อน แล้วก็เสียทั้งคนเสียทั้งเงินเรานี่เราเจ็บปวดทีหลังเพราะฉะนั้นเราต้องใจแข็งไว้ ถ้าเราใจแข็งไว้ เราอ่อนทีหลังง่ายหลังมันจะลำบากต่อไป ต่อมาคำถามที่สองเพิ่งสมัครใหม่แล้วเจอ คำถามว่า แล้วน้อง มีรายได้เท่าไหร่แล้วจะตอบเขาว่ายังไงอย่างนี้ถ้าเรายังไม่สำเร็จเราอย่าไปเอาตัวเราไปอ้าง ให้เราอ้างถึงระบบมันนะครับ คือคำถามลักษณะนี้มีรายได้หรือยังเนี่ยเราก็บอกตรงๆว่ายังไม่มีนะ แต่มันมีระบบที่จะจ่ายมากถึงเดือนละเป็นแสนเป็นล้าน ก็เหมือนเขาทำงานที่ไหนอย่างนี้ถามกลับ ถ้าลักษณะนี้ให้ถามกลับว่าสถานที่ที่เขาทำงานไม่ทราบว่าคนที่เงินเดือนสูงกว่าพี่เนี่ยมันเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่าที่สูงกว่าเขาระดับผู้จัดการก็ 50,000 แล้วคิดว่าอีกสักกี่ปีน้องถึงจะได้ 50,000 ก็แปลว่าในองค์กรนั้นมันมีคนที่ได้เงินเดือนสูงจริงไม่จริงแต่ คนที่เขาอยู่บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ เช่นเดียวกันวันนี้มันมีระบบที่มีรายได้ตั้งเป็นล้าน ถ้าทำมีระบบเป็นล้านถามว่าได้หรือยังเรายังไม่ได้แต่ถ้าทำไปอีกถ้ามันระบบแบบนี้เนี่ยมีคนได้เยอะถ้าทำไปอีกหนูก็คิดว่าผมก็คิดว่ามันต้องได้ แล้วก็ทำไปอีก2 ปีเชื่อแน่นอนว่ามันต้องได้เป็นแสนเพราะอะไร เพราะระบบนี้คนเข้าไปก่อนเขาทำไม่ถึง2 ปีเขามีรายได้ 500,000 นั่นแปลว่าถ้าเราทำเหมือนเขาถ้าเราทำอย่างเขา ไม่ได้เท่าเขาแน่นอนถ้ามันได้ครึ่งหนึ่งมันก็ยังได้ 250,000
ปิดแล้วนะ
นั่นก็แปลว่ามันเราต้องโยงไปที่ระบบอย่าที่มองตัวเราเพราะคนส่วนมากไปเอาตัวเราเป็นตัวตั้งเราไม่มองที่ระบบ เราก็ต้องชี้ให้เขาเห็นระบบมัน
อยู่ใน Google
แล้วว่าหว่างวันนี้คนก็อดทนอดทนอยู่ตรงนี้2 ปีมันจะมีรายได้ถึง 50,000 ไหม แต่ถ้าไปอดทนอยู่ตรงนั้น2 ปีมันมีรายได้ถึงจะ 500,000 อย่างเงี้ยจะอดทนตรงไหน เขาคิดเขาเอง เขาคิดเขาเอง ถ้าสมัครใหม่ ก็บอกว่ายังไม่ได้แต่ระบบมันได้แต่ระบบมันเป็นแบบนี้วันนี้ก็มาชวนเพื่อให้ดูระบบ ก็เหมือนระบบความเร็วอะ ระบบช้ากับระบบเร็วอะ นั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่1 ชั่วโมง แต่ยังไงคนยากคนจนขอให้ได้ขึ้นเครื่องบินลำนี้มันจะจบการศึกษาหรือไม่จบเลยมันก็1 ชั่วโมงเพราะว่าไประบบ ไปสู่ระบบเร็ว แน่นอนขากลับมาเราจะเป็นทั้งหมดอะไม่ว่าจะจบด็อกเตอร์จบป.4 ไม่จบอะไรเลยนั่งรถไฟมายังไงมันก็ต้องมี8 ชั่วโมงเพราะอะไรระบบมันเป็นแบบนั้น เราชวนเขาดูระบบเราชี้ให้เขาเห็นระบบ เราชี้ให้เห็นคนที่เขาสำเร็จคนที่เขาได้มาแล้ว อันนี้คือถ้าสมัครใหม่นะครับเรายังไม่มีรายได้ เราจะไปเอาตัวเองไปว่าเราต้องเอาระบบเราเอาอ้างถึงคนสำเร็จ เอาระบบให้เขามองเห็นระบบ ต่อมาคำถามที่3ผมเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงน่ารักมากแต่อวบเกินไปหน่อย จะแนะนำชิมบันเขายังไง อันนี้ต้องเข้าใจว่ามันควรจะเสนอสินค้าก่อนหรือว่าจะทำความรู้จักเขาก่อน ถ้าคำตอบว่า มันจะเสนอสินค้าก่อนเราก็เสนอไปครับ แต่อันไหนมันจะดีกว่าผมคิดว่าในลักษณะนี้เจอคนน่ะ มันไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวมันต้องขั้นแรกมันต้องทำความรู้จักก่อน ต่อมาถ้าทำความรู้จักก่อนเนี่ยคำถามอะไรมันจะง่ายที่สุดระหว่างถามว่า จะไปไหนบ้านอยู่ที่ไหนทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ ผมคิดว่าเราถามเพื่อจะเชื่อมตัวไปผมคิดว่า ไปลงไหนมากกว่าเช่นถ้าเรานั่งรถเมล์ ผมคิดว่าจะไปลงไหนครับ นั่งสายนี้ประจำหรือเปล่าครับ ถ้าเขาตอบว่าไปลงที่โน่นที่นี่แปลว่าเขา เป็นไงมีสัญญาณตอบรับแล้ว ถ้าถามแล้วก็ไม่พูดอย่างนี้แปลว่าไม่มีสัญญาณตอบรับใช่ไหมเราคงจะก็หาวิธีต่อถ้ามันมีเวลา ว่าเป็นยังไงครับผมพูดไม่ชัดหรือว่า ผมน่ารังเกียจตรงไหนครับพี่ถึงไม่ตอบปกติผมถามคนมันก็ว่ากันไปเรื่อย ถ้าเราติดตลกตลกหน่อยว่าแล้วผมเนี่ยบุคลิกเนี่ยถามใครก็ไม่มีใครก็ว่ากันไปครับอันนี้ถือว่าเราเป็นเรื่องตลกถ้าถามก็ไม่ตอบ อย่าลืมว่าเราต้องทำความรู้จักเขาก่อนส่วนสินค้าเป็นทีหลัง จำได้ไหมครับเราต้องทำให้เขาไว้ใจ ถ้าเขายอมพูดกับเราเริ่มไว้ใจยิ่งถ้าเขาให้โทรศัพท์กับเราก็ไว้ใจยิ่งถ้าเราโทรไปตอนเขาติดธุระเขายัง ไม่ไล่รับสายแล้วพักหนึ่งเขาโทรกลับยิ่งเขาไว้ใจมันจะเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนของมันอยู่ถ้าเราทำจริงๆแต่ถ้าโทรไป ไม่รับแล้วไม่โทรกลับอย่างเงี้ย ก็ต้องดูว่าเขาติดหรือว่าเขาไม่อยากรับสายเราจริงๆเจออย่างนี้ผมก็คิดว่าน่าจะทำความรู้จักกันก่อนแล้วค่อยว่าเรื่องสินค้าของเรา ไอ้อวบเกินไปหรืออ้วนเกินไปอะไรเนี่ยมันทีหลังแล้วครับ แล้วก็ชวนเขาคุยเรื่องทำมาหากิน